โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสอง อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ บริหารงานโดย นายชยุทธขาขันมลี และทีมบริหารจำนวน สาม ท่าน ได้แก่ นางวรรณาชัยตรี รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน นายกิติทัศน์จันทรา รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ และกลุ่มบริหารงานงบประมาณและแผนงาน นายพรชัยก้านสวย รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสอง มีนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งหมด หกร้อยเก้า คน ประกอบไปด้วย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวน แปดสิบห้า คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จำนวน สองร้อยห้าสิบสี่ คน และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก จำนวน สองร้อยเจ็ดสิบ คน บริบทของโรงเรียนเป็นโรงเรียนประจำ ประเภทพักนอน ภายใต้การอุปถัมภ์จากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ โรงเรียนของเราได้จัดทำการเรียนการสอนและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่โดดเด่นขึ้น เช่น หลักสูตรทวีศึกษาตามโครงการเรียนร่วมหลักสูตรอาชีวศึกษาและมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้บันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา โดยวิทยาลัยการอาชีพนวมินทราชินีแม่ฮ่องสอน ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสอง ได้เปิดการเรียนการสอนดังนี้ หนึ่ง ประเภทวิชาพาณิชยกรรม สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ จำนวน สาม ระดับชั้น ได้แก่ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ถึง หก มีนักเรียนจำนวน สิบเก้า คน สอง ประเภทวิชาอุตสาหกรรม สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง จำนวน หนึ่ง ระดับชั้น ได้แก่ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า มีนักเรียนจำนวน สิบสอง คน สาม ประเภทวิชาพาณิชยกรรม สาขาวิชาการบัญชี จำนวน หนึ่ง ระดับชั้น ได้แก่ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า มีนักเรียนจำนวน สิบเอ็ด คน วัตถุประสงค์ในการจัดหลักสูตรทวิศึกษา เพื่อเพิ่มโอกาสทางการศึกษาด้านอาชีวศึกษาแก่ประชาชนวัยเรียน และวัยทำงานตามความถนัด สนใจ ขยายกลุ่มเป้าหมายผู้เรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ในการเข้าหลักสูตรอาชีวศึกษา เป็นทางเลือกสำหรับผู้เรียนที่มีความประสงค์ จะเรียนควบคู่ไปกับหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ โดยทางโรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการเรียนร่วมหลักสูตรอาชีวศึกษา ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมา โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสอง มีการจัดการเรียนการสอน โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการบริหารงานและการจัดการเรียนการสอน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนโรงเรียนผ่านการประเมินเป็นสถานศึกษาพอเพียง และได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง จัดกิจกรรมส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้แก่บุคลากร เพื่อนำมาพัฒนางานที่รับผิดชอบ และการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบการบูรณาการองค์ความรู้เท่ากับกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ โดยสอดแทรกหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ควบคู่กับการใช้คุณธรรมในการดำเนินชีวิตให้กับนักเรียน ทำให้นักเรียนสามารถคิดได้ ปฏิบัติได้ พึ่งพาตนเองได้ และแบ่งปันความรู้ที่ได้ไปสู่เพื่อน พ่อ แม่ และชุมชนอย่างต่อเนื่อง ทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ที่ยั่งยืน โดยผ่านการเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ฟังรักเหล่าฟังใจ ตือโป๊ยก่ายเทพสวรรค์ ชวนสุขสันต์สบายบาทะ อิ่มอุระระมุนละไม หอมชื่นใจแฟเติงนา ราชประชาหุ้นผูกใจ ออมรักไว้ภูมิคุ้มกัน เพื่อส่งเสริมการใช้ประโยชน์เพื่อฝึกทักษะอาชีพให้กับนักเรียน ปลูกฝังให้นักเรียนมีความรับผิดชอบ มีวินัย ซื่อสัตย์ โดยผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ บูรณาการ แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ตามระดับชั้น โดยนักเรียนจะเรียนรู้ตามกิจกรรมของแผนการจัดการเรียนรู้ของแต่ละวิชา ทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก หลักสูตรสถานศึกษา ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช สองพั พันห้าร้อยห้าสิบเก้า และฉบับปรับปรุงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบบูรณาการ โดยใช้ทักษะเป็นฐานการเรียนรู้ Three Skill Based Learning of Model การจัดการเรียนรู้โดยบูรณาการในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โดยในภาคเช้าจะเรียน ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้แก่ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ภาษาไทย สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม โดยยึดตามโครงสร้างเวลาที่สพท.กำหนด ส่วนในภาคบ่ายของแต่ละวัน จะจัดการเรียนการสอน สาม ทักษะได้แก่ ทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ และการเตรียมตัวเป็นผู้ประกอบการ ทักษะสมรรถภาพทางกาย การเรียนรู้บนฐานวัฒนธรรม ตามความถนัดของตนเอง ทักษะอาชีพ และการเตรียมตัวเป็นผู้ประกอบการ Occupation Skill ประกอบด้วยกิจกรรม ปานซอย ขนมไทย นวดแผนไทย เลี้ยงไก่ อาหารไทยใหญ่ ปลูกผักออร์แกนิก ปลูกผักสวนครัว เลี้ยงหมู เลี้ยงกบ เลี้ยงปลา ปักผ้า และเสริมสวย ทักษะสมรรถภาพทางกาย Sport Technical Skill ประกอบด้วยกิจกรรมกีฬาว่ายน้ำ เซปักตะกร้อ เปตอง ฟุตบอล ปิงปอง ฟุตซอล แบดมินตัน มวยไทย สาม การเรียนรู้บนฐานวัฒนธรรม Art Skill ประกอบด้วยกิจกรรม ระบำชนเผ่า ดนตรีสากล กัดกระจก ปั้นดิน วาดภาพ ลายเส้นปานซอย นาฏศิลป์พื้นบ้าน ดนตรีพื้นเมือง โรงเรียนของเราดำเนินการภายใต้วิสัยทัศน์ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสอง มีระบบการจัดการศึกษาที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนเต็มศักยภาพ สร้างครูมืออาชีพ ใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ภายในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เรามีในหลวงห่วงใยชาวไทย เราภูมิใจที่ได้มาอยู่เราขอเชิดชู ประชาประชายี่สิบสอง